Dino Box สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวนะครับกับรถนะครับ Suzuki นะครับ Ciaz นะครับ รถรุ่นที่ หาติดกันยากๆนะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยมีใครติดกันนะครับ ใครหาอยู่นะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ใครหาอยู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เรามาดู ฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง Dinobox นะครับ เป็น เอ ไอ เก้าสิบเก้า ระดับนะครับ ความละเอียดนะครับ ความละเอียดมี เก้าสิบเก้า ระดับนะครับ อ่า นี่เราก็สตาร์ทแล้วนี่เรา set up เรียบร้อยนะครับนี่ครับ ไฟไม่เด้งไม่โชว์นะครับ ดูรอบครับ ไวขึ้นครับ ขาคันเร่งไวขึ้นมากนะครับ เอ ไอ Smooth นะครับ ขับต้นๆไม่มีกระตุกไม่กระเด้านะครับ อ่า พวกโหมดอื่นๆก็ใช้งานปกตินะครับ F ครับ ฟังก์ชัน Fast นะครับ มีล็อกรอบออกตัวนะครับ มี Eco กันลื่นนะครับ จัดว่าครบนะครับ ครบและคุ้มมากๆนะครับผมสำหรับนี่ครับ Suzuki Ciaz นะครับ ใครกำลังมองหาอยู่ทุกรุ่นนะครับ Suzuki ทุกรุ่นนะครับ มีหมดนะครับ ตั้งแต่เครื่องเล็กๆไปเครื่องใหญ่ๆมีหมดเลยนะครับผม ยังไงใครสนใจก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับทักกันเข้ามาได้หรือว่าติดต่อตัวแทนในทั่วประเทศนะครับผมสำหรับกล่องคันเร่งไฟฟ้า Dinobox ครับสำหรับวันนี้ขอกราบตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ